ซึ่งชุดการแสดงที่กำลังจะ เคลื่อนขบวนเข้ามาบริเวณประรำพิธีก็จะเป็นชุดการแสดงกลองเลงนะครับขบวนพระเวทถ้าได้ตีกลองเลงแล้ว จะมีเรื่อง ถ้าไม่ตีนะจะมีเรื่องชกต่อยกันตลอด จะมีนักเลง นะครับพอตีปั๊บจะมีเรื่องชกต่อยกัน จะชื่อว่าจึงทำให้ชื่อกลองนี้ว่ากลองเลงกลองนักเลง
แรงมากเลยนะคะ
จนถึงปัจจุบัน
กลอง
ครับ
พลังงานล้นเหลือมาก
เราต้องมาลุ้นกันว่าจะว่าวว่าวถึงพระธาตุเชิงชุมหรือไม่นะฮะ เป็นกำลังใจให้นะครับ นี่เป็นวิถีชีวิตนะครับ ของพี่น้องชาวโย้ยบ้านโพนแพง ก็มีกระต่ายกระหยำช่วงนี้ก็ใกล้จะเกี่ยวข้าวแล้ว ก็จะมีรวงข้าว มีการตีข้าวหรือภาษาอีสานเรียกว่าฟาดข้าวนะครับเห็นไหม ฟาดข้าวมีกระต่ายมีกระหยำแย่ไข่มดแดง มียกยอหรือสะดุ้งภาษาอีสานเรียกยกยอว่ากระดุ้งหรือสะดุ้งนะครับ มาจำลองวิถีชีวิต ต่อมาก็จะเป็นการแสดงกลองเลงนะครับ ซึ่ง ความเป็นมาของการแสดงกลองเลงพอสังเกต ก็จะมีความเป็นมาดังต่อไปนี้นะฮะ ตั้งแต่พี่น้องบ้านโพนแพงนะครับซึ่งย้ายมาจากบ้านธาตุ แล้วมาตั้งถิ่นฐานอยู่บ้านโพนแพงเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ด สองพันสี่ร้อยเจ็ด เนี่ย ร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับ ได้ผลิตประดิษฐ์กลองขึ้นมาใช้ในงานบุญพระเวสหรือบุญพระเวสสันดร เพื่อจะได้ตีในขบวนแห่พระเวสอัญเชิญพระเวสเข้าเมือง นะครับกลองเลงจะเริ่มตีตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาตอนเย็นนะครับจนถึงช่วงบ่ายของวันรุ่งขึ้น ของวันที่จะแห่พระเวสสันดรเข้าเมือง ขบวนพระเวสถ้าได้ตีกลองเลงแล้ว จะมีเรื่อง ถ้าไม่ตีนะจะมีเรื่องชกต่อยกันตลอด จะมีนักเลง นะครับพอตีปั๊บจะมีเรื่องชกต่อยกัน จะชื่อว่าจึงทำให้ชื่อกลองนี้ว่ากลองเลงกลองนักเลง
แรงมากเลยนะคะ
จนถึงปัจจุบัน
กลอง
ครับ
เริ่มก่อนค่ะ